ป๋าแหงมช่วยชาวบ้าน ข่าวเด่นประจำสัปดาห์ที่หน้าปากซอยลำลูกกา สิบสาม ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ก็ทางเข้าบ้านป๋าแหงมเองแหละ
ตรงซอยสิบเอ็ดนี่เป็นถนนเสมาฟ้าคาม ตรงไปตลาดนานาเจริญ ตรงไปตลาดนาทอง และตรงไปเทศบาลเมืองลำสามแก้ว ถัดมาอีกไม่ถึง ห้าสิบ เมตรครับ ประมาณสัก ห้าสิบถึงร้อย เมตรก็ถึงชุมชน สวนส้ม หมู่บ้านลินทอง ถ้าถัดไปอีกหน่อย นะครับ ก็เป็นโลตัสอยู่ตรงนู้นครับ ฉะนั้นจะมาจังชันนี้จะมาพบกันอยู่ตรงนี้ฮะ
ชุมชนใหญ่มากครับ คนเป็นหมื่นเป็นแสนต้องผ่านเส้นทางนี้สะดุ้งโหยงเวลาตีหนึ่งกลางดึกของคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเกิดเหตุวัยรุ่น เก้า คนดักปล้นทำร้ายร่างกายพนักงานร้านสะดวกซื้อ
มันก็หดหู่ใจอะครับว่าคนทำมาหากินทุกวันนี้ต้องมาเอาชีวิตมาเสี่ยงแบบเนี้ย มันก็ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นอะนะพูดถึงว่าสังคมแบบนี้ของเราแบบเนี้ย
ไฟฟ้าก็ไม่สว่าง
เวลาเขาลงรับเลือกตั้งเนี่ยเขาไปหาเสียงอะพวกชาวบ้านเขาบอกว่าขอไฟตรงโน้นตรงนี้หน่อยอะไรเงี้ยเขาก็รับปากว่าจะมาติดตั้งให้แต่พอได้แล้วก็เห็นเงียบไปไม่เห็นมีมาให้เลย ผู้โดยสารเนี่ยจะมาบ่นกับพวกผมประจำเลยแหละ
อืม
กล้องวงจรปิดสี่ตัวโค้งคำนับเหมือนยอมรับสภาพว่าใช้การไม่ได้
ที่มองเห็นนะครับ มีสามกล้องครับ คือที่ตู้ แยกของตำรวจจราจรครับ และนู่นครับ ตรงป้ายนะครับ ของออโต้นะฮะทางขึ้นสะพานลอย และที่วินจักรยานยนต์จอดอยู่
ครับ
ก็มี กล้องวงจรปิดสามอันแต่หัวห้อยหมดเลย
ครับ ครับ
ไม่รู้ใช้การได้หรือเปล่า
<laughs> เคยถามตำรวจแล้วตำรวจว่าใช้ไม่ได้
ทั้งทั้งที่ชุมชนสำคัญรถก็ชนเฉี่ยวชนอะไรเยอะแยะมากมาย
เวลาชนเนี่ยชนกันหรือเกิดอุบัติเหตุอ่ะคอยเคยแบบว่าขอดูกล้องวงจรปิดอะไรตำรวจบอกว่ามันใช้ไม่ได้
ป้อมจราจรถูกปิดตาย
ครับแต่ก่อนมันเป็นไฟแดงมีไฟแดงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมาจำประจำอยู่ทุกวันนั่นแหละ
อืม
แต่พักหลังนี้มันไม่มีไฟแดงแล้วอะไรแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่ค่อยเห็นมาเลยถ้ามีตำรวจมาตรวจบ้างมาอะไรบ้างตอนยุงตอนเย็นมาบ้างมันก็ยังดี อันนี้ไม่ค่อยเจอ
พื้นที่สภ.คูคตกับเทศบาลเมืองคูคตทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน
สนับสนุนโดยอาหารเสริมป๋าแหงมครับเจ้านายปูนปูน